สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ บรรยากาศผมมาพ้อกับช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินครับพี่น้อง ได้ทอดไข่นะครับผมมื้อนี้ ทอดไข่เหลืองๆกับแจ่วเฮา แจ่วปลาแดก มามาพี่น้องมา กินข้าวนำบ่าวเล็กครับผม ทอดไข่ใส่ผักขา แจ่วปลาแดกบัด คักขนาดพี่น้องเลย ทอดใส่ผักขาใส่หัวหอม มาจุกจ้าจังเลย หอมอยู่ ทอดไข่เหลืองๆเลยครับผม พี่น้องบ่เห็น ภูเขาอ่ะ จะค่ำพี่น้อง ปั้นข้าวใหญ่ๆก็อิ่มไวนะครับผม เจ้าไปอ่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผม <coughs> บ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย ตามวิถีชีวิตบ่าวเล็กพาแซ่บนะครับผม เอ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเล็กนะครับ การทำคลิปนะครับผม มื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆครับพี่น้อง ก็รอติดตามรับชมนะครับ วิถีชีวิตง่ายๆนะครับผม กับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ ทอดไข่ กินกับแจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกนะครับพี่น้อง อ่ะ สิได้ลาไปก่อนครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม